ลุ้นข่าวดีแต้วณฐพรพาสองครอบครัวมาเจอกัน รัก3 ปีใกล้ลั่นระฆังวิวาห์ ศึกษาดูใจกันมานานเข้าปีที่3แล้วสำหรับสองคู่รักหวานอย่างนางเอกสาวแต้วณฐพรและไฮโซหนุ่มณัยประไนพรประภา หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ แถมทั้งคู่มักจะควงกันไปงานแต่งบ่อยๆ ซึ่งทำให้แฟนคลับลุ้นข่าวดีเรื่องงานวิวาห์ล่าสุดวันที่ 23 มีนา แต้วณฐพรได้โพสต์ภาพของตนเองคู่กับไฮโซฉลองวันเกิดและภาพที่ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นกันใหญ่คือภาพรวมตัวกันของทั้งสองครอบครัวแบบพร้อมหน้า งานนี้ก็ยิ่งลุ้นข่าวดีขึ้นไปอีกว่าทั้งสองบ้านเจรจาเรื่องการแต่งงานด้วยเลยหรือเปล่า ยังไงก็ลุ้นกันต่อค่ะ ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนกันมาหลายปีจนแฟนๆทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้มีข่าวดีในเร็ววัน แต้วณฐพรกับหวานใจไฮโซณัยประไนพรประภา ที่พักหลังมานี้คลั่งรักขยันสาดความหอมออกสื่อให้เห็นกันตลอด ล่าสุดทำเอาแฟนๆแตกตื่นไม่น้อยเมื่อสาวแต้วได้ปล่อยเซตภาพหวานๆ ในชุดเดรสสีขาวคล้ายกับเจ้าสาวแสนสวยพร้อมแคปชั่น งานนี้กวาด